ยินดีต้อนรับสู่ Drive วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปพบกับรถยนต์แฮชแบ็กขนาดกระทัดรัดที่กำลังได้รับความสนใจอย่างมากในปีนี้ Suzuki Swift รุ่นปี 2025 ที่เพิ่งเปิดตัวและมีการปรับโฉมใหม่ที่น่าจับตามองทั้งดีไซน์ เทคโนโลยีสมรรถนะและความประหยัดเชื้อเพลิงไม่ใช่แค่รถเล็กธรรมดาอีกต่อไป เพราะ Swift ใหม่นี้ได้ยกระดับให้เหนือกว่ารถใน segment เดียวกันอย่างชัดเจน เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอก Suzuki Swift 2025 ยังคงเอกลักษณ์ของความสปอร์ตและโฉบเฉี่ยวที่เป็นที่รู้จักกันดี แต่มีการปรับรายละเอียดใหม่หอลายจุด กระจังหน้าถูกออกแบบให้มีความทันสมัยมากขึ้น เพิ่มความดุดันด้วยเส้นสายที่เฉียบคม ไฟหน้าเป็นแบบ LED โปรเจคเตอร์ดีไซน์ใหม่ที่ดูหรูหราขึ้นพร้อมไฟ daylight แบบ LED ที่ช่วยเพิ่มความโดดเด่นทั้งในเวลากลางวันและกลางคืน กันชนหน้าดีไซน์ใหม่ให้ความรู้สึกกว้างและมั่นคง เส้นสายด้านข้างมีความพลิ้วไหวมากขึ้น ด้วยการออกแบบเส้นที่ลากจากไฟหน้าไปจรดท้ายรถ เสริมความสปอร์ตด้วยกระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวแบบ LED ล้ออัลลอยขนาดใหม่ที่มีดีไซน์ทันสมัยยิ่งขึ้น ด้านหลังยังคงเอกลักษณ์ของ Swift ด้วยไฟท้ายรูปทรงเฉพาะตัวแต่มีการปรับลวดลายภายในโคมให้ทันสมัยมากขึ้น กันชนหลังดีไซน์ใหม่เพิ่มความดุดันและดูลงตัวกับภาพรวมของตัวรถ เมื่อเข้ามาภายในห้องโดยสาร Suzuki Swift 2025 ได้รับการออกแบบให้มีความพรีเมียมมากขึ้นอย่างชัดเจน วัสดุที่ใช้ภายในมีคุณภาพสูงขึ้น เบาะนั่งหุ้มด้วยวัสดุใหม่ที่ให้สัมผัสนุ่มสบายและรองรับสรีระได้ดีกว่าเดิม แผงคอนโซลหน้าดีไซน์ใหม่ที่เน้นความเรียบง่ายแต่ดูหรูหรา หน้าจออินโฟเทนเมนต์แบบสัมผัสขนาดใหญ่ที่สามารถเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนผ่าน Apple CarPlay และ Android Auto ได้อย่างสะดวกพร้อมระบบสั่งการด้วยเสียงและการควบคุมผ่านพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน พวงมาลัยใหม่เป็นแบบ 3 ก้านทรงสปอร์ต พร้อมปุ่มควบคุมการใช้งานต่างๆ อย่างครบครันมาตรวัดความเร็วและรอบเครื่องยนต์ดีไซน์ใหม่พร้อมหน้าจอมิดแสดงข้อมูลการขับขี่อย่างชัดเจน ระบบปรับอากาศเป็นแบบอัตโนมัติที่สามารถกระจายลมเย็นได้อย่างทั่วถึง เบาะหลังสามารถพับแยกแบบ 6-4 เพื่อเพิ่มพื้นที่สัมภาระให้มากขึ้น เหมาะสำหรับการเดินทางในชีวิตประจำวันหรือการเดินทางใกล้กับครอบครัว ทางด้านขุมพลัง Suzuki Swift 2025 มาพร้อมเครื่องยนต์ใหม่แบบเบนซิน 3 สูบ ความจุประมาณ 1.2 ลิตรที่เน้นความประหยัดเชื้อเพลิงและลดการปล่อยมลพิษ ซึ่งเป็นไปตามมาตรฐานใหม่ระดับโลก ระบบเกียร์เป็นแบบอัตโนมัติ CVT ที่ให้ความนุ่มนวลในการขับขี่และตอบสนองได้ดีเมื่อเร่งแซง หรือเลือกเกียร์แมนนวลสำหรับผู้ที่ชื่นชอบความสนุกในการขับขี่ก็มีให้เลือกเช่นกัน สำหรับระบบช่วงล่าง Swift ใหม่ยังคงไว้ซึ่งความสมดุลที่ดีระหว่างความนุ่มนวลและความมั่นคง โดยมีการปรับจูนใหม่ให้เหมาะกับการขับขี่ทั้งในเมืองและนอกเมือง ระบบกันสะเทือนด้านหน้าเป็นแบบ MacPherson Strut ส่วนด้านหลังเป็น torsion beam ให้ความนุ่มนวลและเกาะถนนดีขึ้นกว่ารุ่นก่อนอย่างชัดเจน เรื่องความปลอดภัยก็ถือว่า Suzuki ไม่ได้น้อยหน้าใครในตลาด Swift 2025 มาพร้อมระบบความปลอดภัยที่ครบครันไม่ว่าจะเป็นระบบเบรก ABS พร้อม EBD และ BA ระบบควบคุมเสถียรภาพ ESP ระบบป้องกันการลื่นไถลระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันถุงลมนิรภัยรอบคันรวมสูงสุด 6 ตำแหน่ง กล้องมองหลังและเซ็นเซอร์ถอยจอดทำให้การขับขี่ในที่แคบหรือถอยจอดเป็นเรื่องง่ายดายมากขึ้น นอกจากนี้ Suzuki ยังได้ใส่เทคโนโลยีความปลอดภัยแบบกึ่งอัตโนมัติเข้ามาใน Swift รุ่นใหม่อีกด้วยเช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบช่วยเบรกฉุกเฉินระบบเตือนออกนอกเลนระบบช่วยควบคุมพวงมาลัยให้อยู่ในเลน และระบบตรวจจับรถในจุดอับสายตา ซึ่งทั้งหมดนี้ทำให้ Swift กลายเป็นหนึ่งในรถขนาดเล็กที่มีระบบช่วยขับขี่ทันสมัยมากที่สุดในตลาดเวลานี้ ถ้าเราพูดถึงเรื่องการประหยัดเชื้อเพลิง Suzuki Swift ก็ยังคงรักษาจุดเด่นในด้านนี้ได้อย่างยอดเยี่ยม การออกแบบเครื่องยนต์ที่มีแรงเสียดทานต่ำ ระบบหัวฉีดแบบใหม่และน้ำหนักตัวรถที่เบา ทำให้ Swift 2025 มีอัตราการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงที่ประหยัดอย่างเหลือเชื่อ เหมาะกับผู้ที่ต้องขับรถเป็นประจำในเมือง หรือผู้ที่ใส่ใจเรื่องค่าใช้จ่ายในการเดินทาง ในแง่ของความสะดวกสบายและการใช้งานจริง Swift ใหม่ยังคงให้ความคล่องตัวในการขับขี่ในเมืองที่มีการจราจรหนาแน่น ด้วยขนาดที่กระทัดรัดทำให้สามารถจอดหรือเลี้ยวกลับในที่แคบได้อย่างง่ายดาย อีกทั้งยังมีระบบกล้องรอบคันที่จะช่วยให้การขับขี่ในพื้นที่แคบปลอดภัยยิ่งขึ้น สำหรับผู้ที่ชื่นชอบความหลากหลายในตัวเลือก Swift 2025 ยังมีรุ่นย่อยให้เลือกตามความต้องการ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นพื้นฐานที่เน้นความคุ้มค่า รุ่นกลางที่เพิ่มอุปกรณ์อำนวยความสะดวก หรือรุ่นท็อปที่จัดเต็มด้วยออปชั่นครบถ้วนที่สุด นอกจากนี้ยังมีเวอร์ชั่นไฮบริดที่กำลังอยู่ในช่วงเตรียมเปิดตัวในบางตลาด ซึ่งถ้าเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยก็จะเพิ่มความคุ้มค่าให้กับผู้บริโภคได้อย่างมาก โดยเฉพาะคนที่ต้องการรถที่ประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้น และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมในระยะยาว สำหรับการบำรุงรักษา Suzuki Swift ถือว่าเป็นรถที่ดูแลง่ายอะไหล่มีราคาที่สมเหตุสมผลและมีศูนย์บริการที่กระจายอยู่ทั่วประเทศ การเข้าศูนย์เพื่อตรวจเช็คระยะก็สะดวกสบาย และที่สำคัญคือค่าบำรุงรักษาระยะยาวไม่ได้แพงเหมือนรถยุโรปหรือรถญี่ปุ่นบางรุ่น ทำให้ผู้ใช้สามารถใช้งานรถคันนี้ได้อย่างมั่นใจในระยะยาว